มรรคมีองค์แปดเนี่ยมันถูกประมวลลงมาที่อานาปานสติข้อเดียวแค่นั้นเอง นี่คือความง่ายความที่พุทธเจ้าเนี่ยย่อยธรรมะจนง่าย เวลาเราโยงธรรมะ ไม่ถูกหรือว่า มีสุตตะไม่มากยังโยงกันไม่ได้เนี่ยบางทีเราจะมองว่าแค่รู้ลมหายใจเนี่ย มันจะปรินิพพานได้ยังไงอืม แต่จริงๆแค่การรู้ลมหายใจเนี่ยมันเป็นการละสังโยชน์เบื้องสูง ดังนั้นเรา จะเคยได้ยินเรื่อยๆว่าแค่รู้ลมหายใจเนี่ยเป็นแค่สมถะบ้างไม่ใช่วิปัสสนาบ้างยังหลุดพ้นไม่ได้บ้างอะไรบ้างเนี่ย อันนี้พูดเองหมดเลย แต่ถ้าผู้เจ้าทรงตรัสเนี่ย บอกอานาปาเนี่ยเป็นเหตุให้ได้อรหัตผลเลย และถ้า อุปธิคือความยึดมั่นยังเหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นอนาคามี เห็นนะ แค่รู้ลมหายใจอย่างเดียว นี่คือง่ายสุดละและตัวผู้เจ้าเองก็ทรงใช้ตั้งแต่ก่อนตรัสรู้จนกระทั่งตรัสรู้และหลังตรัสรู้ และนี่ก็คือมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางแค่นั่งรู้ลมหายใจเฉยๆเนี่ยคือทางสายกลางละ เพราะมันคืออริยมรรคมีองค์แปด ดังนั้นอานาปานสติเนี่ยแทนอริยมรรคมีองค์แปดทั้งหมด แทนโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดทั้งหมด นะ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดมีอะไร สติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด เจ็ดหมวดธรรม ในเจ็ดหมวดธรรมเนี่ยเอามาบวกกันเนี่ยสี่บวกห้าบวกแปดบวกอะไรเนี่ยจะได้สามสิบเจ็ดพอดี นะ จึงเรียกว่าธรรมสามสิบเจ็ดโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดหรือธรรมหมวดเจ็ดนะ บริบูรณ์ด้วยอานาปานสติ นะอานาปานสติบริบูรณ์ ข้อธรรมพวกนี้บริบูรณ์หมด เห็นนะไม่ต้องไปวิ่งทำอะไรมากไม่ต้องไปนั่งนับข้อหลายข้อเยอะแยะบอกโอ้จำไม่ได้เลยไม่เป็นไร จำไม่ได้ไม่เป็นไร จำลมหายใจอย่างเดียวให้ได้อยู่กับลมหายใจ หลุดไปปุ๊บกลับมาลมหลุดไปปุ๊บกลับมาลมทำแค่เนี้ย อุปนิสัยใหม่ได้ทันทีเลยคือการไม่เอาภพ ไม่เอาอารมณ์ไม่โน้มไปสู่อารมณ์ไม่โน้มไปสู่ภพ ถ้าภพดับชาติดับชาติดับชรามรณะก็ต้องดับเข้าใจไหมอ่าแค่นั้นเอง